มาแล้วจ้า ครกนี้มาพบกับสายเปรี้ยวหวานนิดๆ ตำสายบัวกุ้งสดจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า ตำบักหุ่งพริกแห้งกับพริกสด ครกนี้บอกเลยว่ายั่วมากแม่ ใส่หมูยอลงไปนำพี่น้อง ไหลบัวมันแพงพี่น้อง ขออภัย สายบัวกะแซ่บคือกัน กรอบหวานพี่น้อง ส่งตรงจากนครปฐมพี่น้อง เพิ่นเอามาฝากจ้า โคเลโคเลซะก่อนพี่น้อง ให้เครื่องมันเข้า เบิ่งสีสันพี่น้อง มันยั่วมากจ้ะ มันยั่วมาก กุ้งสดลงพี่น้อง ไฮไลท์ สากอย่าคนแฮงพี่น้อง กุ้งสิมุ่นพี่น้อง คันบ่สากพี่น้องก็คงสิบ่เข้าพี่น้อง ตำแบบเหยาะๆเอาพี่น้อง ยอมๆ ซิมเบิ่งจักโตหนึ่งใสๆพี่น้อง อื้อหือ นัวมากแม่ เม็ดผักกระถินลงนำพี่น้อง ตามด้วยผักชีใบเลื่อยพี่น้อง หรือว่าผักหอมเปรย์บ้านข่อยเด้พี่น้อง <laughs> โคเลียโคเลียพี่น้อง เตรียมถาดเตรียมซามมาพี่น้อง ครกนี้การันตีความนัวมากพี่น้องจ๋า แซ่บเวอร์ จากคุณแม่ลูกสองคนมักตำจ้า คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่